สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นการรีวิว realme สิบสอง Plus ห้า จี ตัวนี้นะครับ เป็นมือถือในเรทราคาประมาณ เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ก็ตั้งราคาไว้อยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ตัวนี้หากโค้ดส่วนลดอะไรแล้วเนี่ยก็อาจจะได้ประมาณสัก เจ็ดพันแปดร้อย แปดพัน อะไรประมาณนี้นะครับสำหรับ realme สิบสอง Plus ห้า จี ตัวนี้นะครับ แต่ผมเนี่ยซื้อมาในราคาที่ค่อนข้างที่จะถูกมากๆเลยนะครับ ก็คือ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ เป็นอะไรที่แบบคุ้มแล้วนะครับ ได้หน้าจอ AMOLED ซี พี ยู ก็เล่นเกมได้ในระดับกลางค่อนไปทางสูงเลยนะครับ แบตเตอรี่ก็ ห้าพัน ชาร์จไวก็ หกสิบเจ็ด วัตต์นะครับ มีสแกนนิ้วบนจอมาให้อีก แค่นี้เนี่ยก็คุ้มค่าคุ้มราคาแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับมารีวิว realme สิบสอง Plus ห้า จี ตัวนี้นะครับ ซื้อมาใช้งานเองนะครับ ตัวนี้เป็นยังไงเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะครับ การดีไซน์เนี่ยผมต้องบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับ ดูดิแบบโมดูลกล้องดู texture ด้านหลังนะครับ จะเป็นแบบหนังเลยนะนี่ แล้วก็ดูโมดูลกล้องแบบใหญ่ๆ กลมๆ อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะเขียนว่า โอ ไอ เอส นะครับ ไม่รู้ว่าเห็นกันหรือเปล่านะ นี่ โอ ไอ เอส Camera นะครับ ก็คือตัวนี้เนี่ยมีการสั่น โอ ไอ เอส นะ ดูดิ แล้วก็มีตรงกลางอย่างนี้เลย โอ้โห แบบคือแบบสวยงามมากๆนะครับ แล้วสีที่ผมถืออยู่เนี่ยเป็นสีเบจนะครับ สีแบบครีมครีมขาวๆนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็นสีเขียวเข้มนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วแต่ชอบนะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยชอบสีไหนนะ ผมว่าสวยทุกสีเลยนะครับ realme เนี่ย ดูดิ แล้วก็ดูขอบเครื่องนะครับ ดูเฟรมเครื่องแบบเงาเหลี่ยมๆอย่างนี้เลยนะครับ คือแบบการออกแบบการดีไซน์เนี่ยสวยมากๆเลยนะครับสำหรับ realme สิบสอง Plus ห้า จี ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยยังมีกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี ห้าสิบสี่ มาให้ด้วยนะ น้ำหนักโดยรวมเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กรัมนะครับ ถือว่าหนักไหมมันก็อยู่ในระดับกลางๆนะครับ ค่อนไปทางเบาซะมากกว่านะครับสำหรับน้ำหนัก หนึ่งร้อยเก้าสิบ กรัมนะครับ realme สิบสอง Plus ห้า จี ตัวนี้ใช้หน้าจอขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้ว เป็นหน้าจอ AMOLED มี refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ความละเอียดเนี่ยเป็น Full เอช ดี Plus แล้วก็ตัวนี้เนี่ยโดดเด่นมากๆนะครับ เรื่องของความสว่างนะครับ จัดไปเต็มๆนะครับ สองพัน นิต โอ้โห แบบสว่างมากๆนะครับ ดูผมเร่งเนี่ยก็ยังไม่ได้เปิดสุดนะครับ เพราะว่าอยู่ในห้องนะ ถ้าเปิดสุดเนี่ยมันจะดูแบบจ้าไปเลยนะ ผมแนะนำให้ไปเปิดกลางแจ้งจะดีกว่านะครับ อยู่ในห้องอยู่ในบ้านอะไรพวกนี้ผมแนะนำให้เปิดสักประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยหน้าจอเป็นแบบ AMOLED นะครับ ก็คือการใช้งานการดูหนังการดูคอนเทนต์การเล่นเกมเนี่ยภาพเนี่ยสีสันนะครับ คมชัดสวยงามแน่นอนนะครับ ใครจะไปดู Netflix ก็รองรับ แอล วัน นะครับ สามารถดูความละเอียดชัดสุดของมือถือได้เลยนะครับ นำไปใช้ดูคอนเทนต์นำไปใช้งานทั่วไปเนี่ยตอบโจทย์มากๆเลยนะครับสำหรับหน้าจอ AMOLED ตัวนี้นะครับดีมากๆเลย แต่ก็มีข้อติอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเรื่องของความบางของขอบหน้าจอนะครับ ก็ ด้านล่างเนี่ยจะมีเยอะหน่อยนะครับ แต่ด้านข้างเนี่ยก็จะเท่ากันเลยนะครับ แล้วก็ไม่ได้บางมากนะครับสำหรับขอบของหน้าจอตัวนี้นะ แต่ก็ถือว่าใช้งานได้นะครับ ซี พี ยู ของ realme สิบสอง Plus ห้า จี ตัวนี้เนี่ยใช้เป็น ซี พี ยู จาก MediaTek นะครับ รุ่น Dimensity เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์ หก นาโนเมตรนะครับ จี พี ยู เนี่ยเป็น Mali จี หกแปด เอ็ม ซี สี่ นะ คะแนนใน AnTuTu เนี่ยอยู่ที่ หกแสน กว่าคะแนนนะครับ ผมก็ได้ลอง test ทั้งแบบเปิดโหมด Performance นะครับ แล้วก็ปิดโหมด Performance นะครับ ก็ได้คะแนนเท่าเดิมเลยนะครับ ก็คือ หกแสน คะแนนนะครับ นี่ตามที่ผม test ไปเลยนะครับ ได้ลอง test ดูแล้วนะครับ เดี๋ยวมาพูดถึงเรื่องการเล่นเกมกันดีกว่านะครับสำหรับ realme สิบสอง Plus ห้า จี ตัวนี้ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูโหมดเกมกันสักเล็กน้อยแล้วกันนะ นี่จะมีโหมดเกมมาให้นะครับ ก็กดเข้ามาได้เลยนะ นี่ครับ ก็จะมีเกมที่เราโหลดไว้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมเข้า Genshin ให้ดูนะครับ เปิด Engine เกมแล้วนะครับ เราสามารถ ปัดออกมาได้เลยปุ๊บนี่พอเราปัดออกมานะครับ ก็จะมีการใช้พลังงานต่ำโหมดสมดุลโหมดโปรแกรมเมอร์นะครับ ก็มีมาให้นะนี่ครับก็จะมีพวกปิดการแจ้งเตือนปิดสายโทรเข้าแคปภาพหน้าจอนะครับ ก็เป็นฟังก์ชันหลักๆนะครับ ที่ใช้ในการเล่นเกมนะก็นี้มีนี่ครับมีโชว์ เอฟ พี เอส แบบเรียลไทม์ด้วยนะครับ ก็จะมี เอฟ พี เอส มี จี พี ยู ซี พี ยู นะครับ บอกกันอย่างนี้เลยนะ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างเนี่ยก็จะมีพวกการตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็การเพิ่มประสิทธิภาพในการสัมผัสนะครับ เนี่ยคือถ้าเราเปิดเนี่ยมันก็จะทัชติดเร็วขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็มีเพิ่มความสว่างได้นะครับ ก็เพิ่มได้ตรงนี้เลย หลักๆเนี่ยก็ที่ผมใช้เนี่ยก็มีอยู่ประมาณนี้แหละนะครับ ก็มีโชว์ เอฟ พี เอส แล้วก็เปิดเป็นโหมดนี่ครับโปรเกมเมอร์นะ ก็ใช้โหมดนี้นะครับ หลักๆเนี่ยผมก็เปิดโหมดนี้แล้วก็เปิดโชว์ เอฟ พี เอส test เกมแค่นั้นนะครับ ก็โหมดอื่นเนี่ยก็ยังไม่ได้ลองใช้นะครับ ก็มีพวกอัดหน้าจอแคปภาพหน้าจอนะครับ ก็สามารถไปลองใช้งานได้นะ แล้วก็มีอุณหภูมิบอกด้วยนะครับ นี่ตรงนี้เลย ตอนนี้อุณหภูมิ สามสิบสี่ องศานะครับ มี ping บอก มี เอฟ พี เอส ตรงนี้บอกอีกทีนึงนะครับ ครบเครื่องดีนะครับสำหรับเกมโหมดของ realme นะ ตรงนี้ก็สามารถเพิ่มแอปเพิ่มเติมได้นะครับ นี่ว่าเราจะเอาแอปอะไรเข้ามานะ แล้วถ้าเรากดเนี่ยมันก็จะเปิด Call of Duty ขึ้นมาอีกจอหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องของโหมดเกมนะครับ ต่อมาเนี่ยเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องการเล่นเกมกันดีกว่านะครับสำหรับ ซี พี ยู Dimensity เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์ ตัวนี้นะครับ เล่นเกมเป็นยังไงนะครับ เกมแรกเลยนะครับ เกมเบาๆนะครับ อย่างเกม อาร์ โอ วี นะครับ Setting เนี่ยอันแรกเนี่ยตั้งเป็นแบบสูงมาก แล้วก็อันที่สองนะครับตั้งเป็นแบบสูงนะ เอฟ พี เอส เปิดเป็น หกสิบ นะครับสามารถเล่นได้แบบลื่นๆ สบายๆเลยนะครับ แต่ก็จะมีแบบบางช่วงนะครับที่ เอฟ พี เอส เนี่ยมันลงไปต่ำสุดที่ผมเห็นนะครับ ก็อยู่ประมาณ ห้าสิบหก นะครับ แต่ก็ยังไม่ได้มีผลอะไรมากนะครับ ต่อการเล่นเกมนะ ก็ยังสามารถเล่นได้แบบลื่นๆ สบายๆอยู่นะครับ ในการอัดหน้าจอด้วยนะ ที่ผม test ไปเนี่ย คือมีการอัดหน้าจอหมดทุกอันเลยนะครับ
Your team has destroyed a tower.
この銃の桜色。
Ultimate.
桜の洗礼を受けなさい。
祭りはまだまだこれからよ。
ต่อมาเนี่ยเป็นเกม CarX นะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าเกมนี้เนี่ยไม่ค่อยถูกกับ ซี พี ยู ตัวนี้สักเท่าไหร่นะครับ ก็ Setting เนี่ยผมตั้งเป็นระดับศูนย์นะครับ หรือก็คือต่ำสุดเลย แล้วก็เปิด frame rate นะครับ เป็น no limit นะครับ ก็จะรันอยู่ที่ หกสิบ เฟรมนะครับ แล้วก็เฟรมที่เล่นได้เนี่ยก็จะเฉลี่ยอยู่ประมาณ ยี่สิบสามถึงสามสิบสอง เฟรมนะครับ บางครั้งเนี่ยเวลาเราขับเข้าไปแบบกลางเมืองนะครับ แบบมีตึกมีรายละเอียดเยอะๆเนี่ย เอฟ พี เอส เนี่ยก็จะเหลืออยู่ประมาณ สิบเก้า เอฟ พี เอส นะครับ แต่โดยรวมเนี่ยมันก็จะวิ่งอยู่ตั้งแต่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นะครับ ประมาณนี้นะถ้าส่วนใหญ่นะครับ สามารถเล่นได้ในระดับเริ่มต้นนะครับสำหรับเกม CarX นะครับ ต่อมานะครับเป็นเกม พับ จี Mobile นะครับ เกมนี้เนี่ยผมตั้งเป็นต่ำสุดแล้วก็เปิด หกสิบ เฟรม สามารถเล่นได้แบบลื่นๆ สบายๆเลยนะครับ แต่ก็น่าเสียดายอยู่นะครับที่ตัวนี้เนี่ยไม่สามารถเปิด เก้าสิบ เฟรมได้นะครับ ก็สามารถเล่นได้อยู่ที่ หกสิบ เฟรมนะครับ ต่อมานะครับเป็นเกม Genshin Impact นะครับ เกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่กินสเปคอีกเกมนึงเลยนะครับ ก็ Setting นะครับตั้งเป็นต่ำสุดเปิด หกสิบ เฟรมเหมือนเดิมนะครับ ผล test ที่เล่นได้เนี่ยอยู่ประมาณ สามสิบ เฟรมนะครับในเมืองทะเลทรายนะครับ แต่ถ้าไปที่อื่นเนี่ยก็เฟรมเนี่ยขึ้นมาเป็น สามสิบเจ็ด บ้างนะครับ สามสิบเจ็ด สี่สิบ นะครับ ประมาณนี้นะ แต่พอเราตี monster ใช้ skill แบบเยอะๆเนี่ยเฟรมก็จะเหลืออยู่ประมาณสักต่ำสุดที่ผมเห็นเนี่ยอยู่ประมาณ ยี่สิบห้า เฟรมนะครับสำหรับเกม Genshin Impact นะครับ
With the wind. Oh, remember that.
แล้วก็อีกเกมหนึ่งนะครับ Warzone เนี่ยเกมนี้น่าเสียดายมากๆเลยนะ เพราะว่าช่วงที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ยอ่ามันเข้าเกมไม่ได้นะครับ ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะ เดี๋ยวผมจะอัพลงให้ดูทีหลังแล้วกันนะครับสำหรับ Warzone นะรอให้มันเข้าได้ก่อนละกันนะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวมาดูเรื่องของกล้องกันบ้างนะครับ กล้องของ realme สิบสอง Plus ห้า จี ตัวนี้เนี่ยมีกล้องอยู่ด้วยกันทั้งหมด สาม ตัวนะครับ ก็เลนส์หลักนะครับ ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ ตรงนี้เป็น Sony Lytia หกร้อย นะครับ ตัวใหม่เลยนะครับ ก็ตัวนี้มีกันสั่น โอ ไอ เอส มาให้นะ แล้วก็มีเลนส์ Ultra Wide แปด ล้าน เลนส์ Macro สอง ล้านนะครับ เดี๋ยวมาดูการใช้งานกล้องกันดีกว่านะครับว่ามีอะไรให้เราเล่นบ้างนะครับ อันแรกเนี่ยจะเป็นโหมดถ่ายรูปนะครับ ถ้าเราอยากเปลี่ยนเลนส์เนี่ยเรากดตรงนี้ครับ ศูนย์จุดหก เนี่ยจะเป็นเลนส์ Ultra Wide นะครับ แล้วก็ถ้าเป็น หนึ่ง เอ็กซ์ เนี่ยก็จะเป็นเลนส์ Wide นะครับ แล้วก็อีกเลนส์หนึ่งนะครับ วิธีใช้เนี่ยกดที่เพิ่มเติม นี่จะเป็นเลนส์ macro นะครับ วิธีใช้ก็ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็โหมดต่างๆที่มีมาให้เนี่ย โหมดรูปคนนะครับ ก็จะเป็นเน้นการถ่ายแนว Portrait นะครับ มีมาให้นะครับนี่ แล้วก็โหมดถ่ายรูปทั่วไปนะครับ โหมดวิดีโอนะครับ ถ่ายวิดีโอได้สูงสุดอยู่ที่ สี่ เค สามสิบ เฟรมนะครับ ถ้าเป็นเลนส์ Ultra Wide นะครับ ถ่ายได้อยู่ที่ Full เอช ดี สามสิบ เฟรมนะครับ แล้วก็ถ้าเรากด สี่ เค แล้วก็เปิดการสั่นแบบซอฟต์แวร์นะครับ ก็สามารถถ่ายได้อยู่ที่ Full เอช ดี หกสิบ เฟรมนะครับ ตัวนี้ ต่อมานะครับ มีโหมดท้องถนน มีโหมดกลางคืน หรือว่า Night Mode นะครับ แล้วถ้าอยากดูโหมดเพิ่มเติมเนี่ย สามารถกดได้ตรงนี้เลย นี่เพิ่มเติมนะครับ ก็จะมีโหมด Pro โหมด Pano โหมด ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ ก็กดตรงนี้ได้เลยนี่ จะเป็นโหมดแบบความละเอียด ห้าสิบ ล้านเลยนะครับ ใช้งานได้ดีเลย มีโหมด Slow Motion โหมดวิดีโอคู่นะครับ ก็มีมาให้อยู่ตรงนี้ครบๆเลยนะครับเดี๋ยวไปดูรูปถ่ายแล้วก็วิดีโอของ realme สิบสอง Plus ห้า จี ตัวนี้กันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ใช้งานได้ไหมนะ ไปรับชมกันเลยครับ วันนี้มา test วิดีโอนะครับ ก็เป็น realme สิบสอง Plus ห้า จี นะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งเนี่ยเป็น iQOO Neo เก้า นะครับ ก็เอามาลองเทียบให้ดูนะครับ แบบขำๆแล้วกันนะ อ่า ฝั่ง realme เนี่ยอัดได้อยู่ที่ สี่ เค สามสิบ นะครับ iQOO เนี่ยอัดได้อยู่ที่ แปด เค สามสิบ นะครับ อ่า ลองมาเดิน test ให้ดูนะครับ ต่อมานะครับ realme สิบสอง Plus ห้า จี ตัวนี้เนี่ยแบตเตอรี่อยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ เป็นขนาดทั่วๆไปนะครับที่พบได้ในท้องตลาดนะครับ นิยมใช้กันอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับชาร์จไว หกสิบเจ็ด วัตต์เนี่ยอยู่ในระดับที่กลางค่อนข้างไปทางแรงเลยนะครับ ความไว หกสิบเจ็ด วัตต์เนี่ยคือแบบค่อนข้างแรงเลยนะครับ สามารถใช้งานได้แบบอ่ะแป๊บเดียวอ่ะคือเต็มเลยนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างอึดเลยนะครับ ผมได้ไป test มาตอนที่อัดคลิป test เกมนะครับ ก็เล่นไป สอง ชั่วโมง สิบห้า นาทีนะครับ แบตเตอรี่จาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหลืออยู่ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นแบตเตอรี่ที่ค่อนข้างอึด แล้วก็ตัวนี้จัดการความร้อนได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ก็ realme สิบสอง Plus ตัวนี้นะครับ เป็นลำโพงคู่นะ ก็จะมีอยู่ด้านล่างหนึ่งตัว จะมีด้านบนอีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นลำโพงคู่นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวไปลองฟังเสียงกันดีกว่านะครับ
Fill me out with your smile. Now the sunshine brings the light. Fill me out with a flame. I will let you in this game. Take me out when I'm down.
Full prophecy to be the greatest beast the world has ever seen. I feed him every day like the bones clean. I feed him all the hate and he grows mean. He gets claws real big, pissed off quick. And if you cross him, you might drop dead. Metaphorically, of course, settling the score. Never getting bored, loves the blood and gore. Always wanting more, feed him from the source. They don't really understand until they feel the force departed. If you start shit, you'll be heartless in the darkness. Torn apart quick, you'll have scars ripped, you'll be chewed up and discarded. And this world ain't right, won't accept it.
ต่อมานะครับเป็นเรื่องของการเชื่อมต่อสัญญาณ Wi-Fi ต่างๆนะครับ ตัวนี้รองรับอยู่ที่ Wi-Fi หก นะครับ ก็เป็น Wi-Fi หก นะครับที่แรงมากๆเลยนะครับ Bluetooth นะครับเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดสอง นะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือใต้จอมาให้นะครับ ผมลอง test ให้ดูนะครับ นี่คือแบบสแกนดีมากๆเลยนะครับดูปึ๊บอ่าปึ๊บเนี่ยครับคือสแกนค่อนข้างติดแบบติดง่ายเลยนะครับ ต่อมานะครับ realme สิบสอง Plus ห้า จี ตัวนี้ใช้เป็น Android สิบสี่ นะครับ ครอบทับด้วย realme ยู ไอ ห้าจุดศูนย์ นะครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ลองอัปเดตไปนะครับ ประมาณ สอง รอบนะครับ มีอัปเดตมาให้ สอง รอบเลยนะ คือซื้อมายังไม่ถึงเดือนนะครับ ก็มีอัปเดตมาให้นะครับอ่าแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นพวกสเปคต่างๆนะครับ ว่าใช้แบตเท่าไหร่ หน้าจอเท่าไหร่นะครับ สามารถเปิดแรมเสริมได้นะครับ แปด กิกะไบต์ นะครับ แต่ผมไม่ได้เปิดนะ โอเคครับ เดี๋ยวสรุปให้ฟังนะครับสำหรับ realme สิบสอง Plus ตัวนี้เป็นอะไรที่คุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะครับ กับราคาที่ผมได้มานะ ทั้งเรื่องหน้าจอ AMOLED นะครับ การใช้งานทั่วไปดูคอนเทนต์ดูหนังเนี่ยสีสันสดใสนะครับ ความสว่างก็ให้มาอยู่ สองพัน นิต มีกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี ห้าสิบสี่ นะครับ มีสแกนนิ้วบนจอ ซี พี ยู ก็เล่นเกมในระดับกลางไปค่อนระดับสูงได้เลยนะครับ ในบางเกมนะ แบตเตอรี่เนี่ยก็ค่อนข้างอึดนะครับ ห้าพัน มิลลิแอมป์มาพร้อมกับชาร์จไว หกสิบเจ็ด วัตต์ใช้งานได้เลยนะครับ ก็เรื่องของการระบายความร้อนนะครับ เวลาเล่นเกมเนี่ยตัวนี้เนี่ยไม่ค่อยร้อนนะครับ สามารถเล่นได้แบบยาวๆ สบายๆเลยนะครับ จากที่ลอง test มานะ และก็เรื่องสุดท้ายนะครับ ก็คือเรื่องการออกแบบการดีไซน์นะครับ คือแบบโคตรสวยนะครับ ดูดิ แบบขอบเครื่องก็แบบเงาๆ ตัวเครื่องฝาหลังเนี่ยก็เป็นแบบอ่า texture แบบหนังนะครับ แล้วดูโมดูลกล้อง ดูดิ แค่นี้ก็เท่แล้วนะครับ แล้วก็มีลายตรงกลางด้วยนะครับ โดยรวมเนี่ยดีเลยนะครับ เครื่องนี้ใครจะหาซื้อเนี่ยก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลยนะครับ คลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปนะครับ